สวัสดีจ้า มากินข้าวเที่ยง โอ้ย แกเอ้ย <coughs> ลองชิมตำส้มมากินเนี่ย เข้าคอเผ็ดคัก มา <coughs> อันเนี้ยตำส้ม แล้วก็ใส่หอย อันนี้หอยจะสั่งมาแล้วจ้ะ โลละ 35 ฟรัง ก็เรียกว่า น้องคนไทยก็บอกว่าเป็นหอยดินพี่ว่า ล้างแบบนานมากอะ 10 กว่าน้ำอะ แช่ไว้ทั้งคืน ปกติหอยบ้านเองถ้ามันเป็นหอยธรรมชาติมันจะคายขี้เร็วนะ เพราะฉันเป็นคนหาหอยกินมาแต่น้อยเนาะ แต่อันนี้เป็นหอยที่เขาเลี้ยง เขาส่งมาขาย โลละ 35 ฟรัง รวมค่าส่งเป็น 44 ก็ตกประมาณเกือบ 2,000 นะจ๊ะ แต่ว่าก็กิน เพราะว่าของเองชอบเนาะ มากินข้าวกับฉันตอนเที่ยง มีออเดอร์ ขอโทษ ส่งมา 18 คน วันอาทิตย์ เสร็จแล้ว <coughs> วันจันทร์ส่งมาเพิ่มเป็น 25 คน เมื่อวานวันอังคาร ส่งมาเพิ่มเป็น 29 คน <laughs> ต้องทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่เป็นไร เพิ่มได้แต่อย่าลดเนาะ คนทำมาหากินเองก็ค้าขาย มาเด้อจ้ะ กินข้าวกับฉัน หอยฉุนก็ตำส้มนี่แหละ จะลุยงานต่อ ว่าอย่างแรกเลยคือต้องทำคือปอเปี๊ยะ มานาน ปอเปี๊ยะเราจะตามด้วยลูกชิ้นน่ะง่ายอะ จะบอกว่าลูกชิ้นขายดีได้ ต้องปรุงรสเด้อ ปรุงให้เอาให้เต็มที่เลยว่า ลูกชิ้นบ้านเองเนาะ ลูกชิ้นบ้านเองอะ เองกินกับก๋วยเตี๋ยว แต่อันเนี้ยมันกินกับน้ำจิ้มสะเต๊ะ ฉันก็ใส่เครื่องเต็มที่ เพราะว่าเวลาเองเอาไปต้มน้ำร้อนอะ รสชาติมันจะดรอปลง ถูกไหม ก็เลยต้องใส่เต็มที่ อร่อย คุ้มค่า คุ้มราคา อยากเห็นหน้า ฉันเป็นคนที่บอกได้เลยว่า อาหารไทยไม่เคยขาด นี่ก็มีหอยเชอรี่อยู่แพ็คหนึ่งด้วยจ้ะ แต่อยากกินหอยนาน่ะ คล้ายๆ หอยโข่งเนาะ หอยโข่งน้อยบ้านเองเนาะ จะเริ่ม <coughs> ทำปอเปี๊ยะแล้วก็จะห่อ ไอ้นั่นมันละมันหลาย ขนมปังหน้าหมู 115 ชิ้น แล้วเนี่ยอยากแต่จ้างคนมาช่วยวันศุกร์ ทำพวกนี้ไปก่อน แซ่บมาก <coughs> ไปเรียนดาวเนี่ย ช่วงตอนค่ำจ้ะ เริ่มเรียนทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่ง อากาศแบบเนี้ย ตอนแรกฉันหันกล้องไปด้านหลัง มันย้อนแสง มันก็เลยต้องหันเข้าบ้าน แช่น้ำเกลือ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู สัมภาษณ์อะ แมลงตัวน้อยๆอะ มันอยู่ใน <coughs> ดอกมันเนาะ บรอกโคลีอะ ง่าย แต่ดอกกะหล่ำอะ มันติดแบบเนี้ยมันจะยากนิดนึง อร่อย จะคุย <coughs> เมื่อวานถึงแบบพูดเรื่องธรรมะเนาะ มันเป็นจริงๆ เด้อจ้ะ คำศักดิ์สิทธิ์ของศาสนา คือศาสนาคือ เป็นสิ่งที่เองต้องศึกษาเนาะ เพราะว่ามันก็ 2,000 กว่าปีมาแล้ว ฉันศึกษามาแต่น้อย ฉันทำทุกอย่าง บอกเลย อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาหรือว่า พระองค์ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์ดังๆ ฉันก็ไปกราบไปไหว้ เป็นมงคลกับชีวิตเจ้าของ แต่พอมาเรียนพุทธวจนะมันง่ายกว่าเก่าอีก คือพระอาจารย์คึกฤทธิ์น่ะ นี่ฉันเพิ่งฟัง ฉันจะฟังทุกวันเลย พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่าน เวลาท่านบรรยายอ่ะ เองก็ไปฟังว่ามัน เองอ่านถึงพระสูตรไหน แต่ละพระสูตรอะศักดิ์สิทธิ์ทุกพระสูตร แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือ อย่างบางคนไม่ได้ขันธ์ห้าอย่างเอง ปุถุชนธรรมดาไม่ได้ขันธ์ห้าเงี้ย พุทธเจ้าท่านก็จะมีแบบพระสูตรแบบสอน ถ้าอยากได้ขันธ์ห้าหรือได้ทำทาน ทานก็มีวิธีการทำ วางจิตให้ถูก วางจิตเจ็ดอย่างเป็นยังไง ทำแบบไหนเนี่ย ถ้าอยากมีโภคทรัพย์ ให้ทำแบบไหนนะ ก็เขาไปเรียนรู้ว่ากรรมเกิดจากอะไร ทุกอย่างมีหมดเลย ในหนังสือฉันแจก เดือนละสี่ชุด เป็นวิทยุก็ได้ ทีนี้มันที่บอกว่าปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้นหนึ่ง คือเองทำกับสามีอะ ฉันมาอยู่แรกๆ โควิดเนาะ ก็ไม่ได้กลับไทย ก็โดนล็อกไป 2 ปี ก็ป่วยด้วยจ้ะ เครียดลงกระเพาะมั่งอะไรนะ เรียนภาษาบ้านเขาดาก็เกิดความเครียด มันก็เลยป่วย แต่ไม่ได้ยินคลิปของพระอาจารย์คึกฤทธิ์ เจ้าถึงไตส่งมาเชิญพูดเมื่อวาน วันก่อนมั้ง ในคลิปที่แล้ว รีบสั่งมา สั่งมาก็มาอ่าน อ่านเสร็จก็ทำ ปกติเองเป็นคนที่นั่งสมาธิอยู่แล้วไง สวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลแปดฉันก็ทำซะเนี่ย ที่เนี่ย หนังสือที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านทำมา 19 เล่มอะ <coughs> ที่บอกพระสูตรทุกอย่างจากพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้า อ่านก็เริ่มทำอานาปานสติอะ ที่บอกเลยนะว่า รักษาศีลไม่ได้ ให้ทำอานาปานสติ แล้วกรรมมีกี่อย่าง กรรมที่เกิดขึ้น กรรมปกติมันจะมีกรรมดีกับกรรมเลวอยู่แล้วเนาะ แต่ทีเนี้ย ถ้าอยากให้กรรมดีมันส่งผลในปัจจุบัน อยากร่ำรวยอะ อะไรพวกเนี้ยจ้ะ พระสูตรจะมีบอกหมดเลย ฉันก็ทำตาม หนึ่ง ฉันหายป่วย ท่านก็สอนเกี่ยวกับเรื่องเจ็บป่วยด้วยเด้อ ท่านบอกว่าถ้าเองไม่เครียด เวลาเครียดปั๊บมันจะลงไปตอบสนองกับร่างกายเนาะ ทำให้ร่างเนี่ยพังเร็ว ถ้าเองเครียดแต่เองไม่รักษาจิตเจ้าของ ก็เสร็จแล้ว ท่านก็บอกว่า พังเร็วไม่ว่า <coughs> กิเลสตัณหาของมนุษย์มันมีอยู่แล้ว ถ้าเองไม่รีบรักษาจิตเจ้าของ มัวแต่ไปรักษาจิตคนอื่น ก็คือไปอิจฉาคนอื่น ดูคนอื่นน่ะ คิดว่าเปลือกมะนาว เปลือกมะกอก <laughs> ที่เนี่ย ฉันซื้อมาฉันก็มาอ่าน อ่านแล้วฉันก็มาทำตามแก <coughs> ภายใน 1 ปีอะ ความเจ็บป่วยยังดีขึ้น เด้อ และอย่างที่สอง หน้าที่การงาน คนที่ดีๆ อะไรที่ดีๆ มันเข้ามาโดยที่เอง เหมือนออเดอร์ที่ฉันพูดนี่แหละ เมื่อวานฉันก็บอกสามีว่า ตอนแรกว่าได้ 18 คนใช่ไหม ฉันก็เออช่างมัน ขอให้แก ขอให้คือมันเป็นเฮงตอนต้นเดือนมิถุนาเนาะ ฉันก็ว่าเท่าไรก็ช่างมัน แต่ก็นั่งคิด ก็นั่งคิดไปละ ดูทีวีก็นั่งคิด ตอนนอนเวลาเองอยาก เองก็ทำสมาธิตอนนอนอยู่แล้ว ฉันทำอานาปานสติ ตอนนี้ฉันก็ทำจ้ะ คืออานาปานสติมันดี เองไม่ต้องไปท่องอะไรเลย อยู่กับลมหายใจ อารมณ์เดียว เอาจิตมาอยู่กับจมูก เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจคือกาย กายของเองนี่แหละ เอาจิตมาอยู่มันจะไม่ไปคิดเรื่องที่เป็นอกุศล พอเองทำบ่อยๆ <coughs> เรื่องที่คิดเป็นอกุศลหรือคิดอิจฉา คิดอะไรคนอื่นไม่มีเลยนะ ความโกรธเคยโกรธมาก มันลดน้อยลง ลดลงเยอะมาก แล้วก็ ที่บอกว่า บุหรี่ที่เคยสูบมาตั้งแต่อายุ 17 เคยไปหาหมอที่ไทย <coughs> พอเองไม่สบายเนาะ หมอก็บอก โอ้ จะเป่าปอดด้วยจ้ะ สงสัยจะเป็นมะเร็งปอด เพราะเองสูบบุหรี่เยอะ หมอก็ว่าให้เองไปรอนัดวันเป่าปอดเพราะโรงพยาบาลเนาะ พอนัดวันเป่าเองก็ยังไม่เลิกสูบ เขาก็จะมีหมากฝรั่ง มีพลาสเตอร์มาให้เองแปะ ฉันก็แปะ แปะแต่ก็ยังสูบ ศูนย์เลิกบุหรี่ก็โทรมา บ้านเองเขามี 1600 อ่ะ เดี๋ยวฉันก็ โทษจ้ะ อันนี้ไม่เจ็บ ฉันก็ไม่เลิก <coughs> แต่ฉันก็ไม่ไปเป่าปอด ฉันมีความคิดว่า ใจมันกิเลสเยอะเนาะ ถ้าจะตายก็การที่เองชอบสูบบุหรี่ก็ให้มันตาย เจ้าของคิดแบบนี้มาก่อนนะ ก็สูบ ก็ไม่ไปตรวจ ก็ยังหลงว่าเจ้าของ เออ เห็นไหมเนี่ย หมอบอกว่าต้องไปตรวจเป่าปอด ถ้าจะเป็นมะเร็งก็อยู่ได้มาจนถึงทุกวันเนี่ย มาก่อน มาก่อน ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ไม่คิดจ้ะ ทีนี้ พอ <coughs> มาอยู่ พอทำ พอศึกษาพุทธวจนะเข้าปีที่ 2 เลิกโดยปริยายของสามีฉันเลิกก่อน พอสามีฉันเลิกปั๊บ ในความที่เองจิตเป็นกุศลแล้วอะ เวลานั่งสูบบุหรี่ที่นั่งข้างนอกระเบียงใช่ไหม ทีนี้เวลาฉันสูบคนเดียวสามีฉันก็จะอยู่ข้างใน หรือ สามีเขาจะนั่งด่า เกิดความรู้สึกว่า เกรงใจสามีฉันก็เลยเลิก เลิกเลย ปกติมันก็จะกระวนกระวายเนาะ เลิกแบบ ก็เรียกว่าหักดิบนะ อย่างที่หมอเคยสอนว่า คุณเคยสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ตรงนี้ ดื่มกาแฟตรงนี้ คุณอย่าไปนั่งนะ ฉันนั่งคือเก่า พอจิตมันเป็นกุศลแล้ว มันจึงไม่กลับไปคิดเรื่องอยากสูบ สามีฉันก็จะเลิกได้มาถึงตอนเนี้ยจ้ะ เข้าปีที่ 3 ที่ 4 แล้วก็ <coughs> รถที่อยู่ในโปรไฟล์ในช่อง YouTube ฉันนะ เป็นความฝันของเองอะเนาะ อันนี้ก็ได้มาโดยปาฏิหาริย์จ้ะ อยู่ๆ รถคันเก่าก็เปิดประทุนคือกัน แต่ว่ามันเป็นของนิสสันที่สั่งทำ อยู่ๆ ก็พัง พังเสร็จแล้วทีเนี้ย ค่าซ่อมอะมัน 25,000 แกรู้ไหมว่า 10,000 ก็ล้านหนึ่งบ้านเองอะ ตีไปเกือบล้านอะ ค่าซ่อมก็ล้านกว่า ถูกไหม ก็สามีบอกว่า โอ๊ย ทำไมแพงจังอะไรกันเนี่ย ก็ส่งเรื่องไปบริษัทใหญ่ ก็ <coughs> สำนักงานใหญ่อะ สำนักงานใหญ่ก็รอ เขาก็ไม่ตอบมาสักที พอเขาตอบมาเขาบอกว่า อ๋อ เราช่วยคุณแค่นี้นะ เราลดได้ ลดให้แค่เหลือ 15,000 มันก็ยังเยอะอยู่ดีอะ ทีนี้ก็เลยบอกสามีว่า เอางี้ไหม ฉันเป็นคนที่ชอบปอร์เช่มาก เธอเป็นของขวัญวันเกิดฉันได้ไหม ก็บอกไม่ได้ มันแพง เราสู้ไม่ไหวว่ะ ใช่ไหม มันก็ว่า เอ็งลองไปถามกับศูนย์ดูไหม ก็ไป แต่นั่นกำลังขายนิสสันอยู่ นิสสันขายได้ 28,000 อะ 28,000 ฟรังก์เนาะ ก็ไปถามเซลล์เขาก็บอกนู่นนี่นั่น นี่เซลล์เขาดูเอกสารนะ ก็บอก อู้ หน้าที่การงานทุกอย่างทั้งหมดผ่าน แต่สามีฉัน แกก็ให้ฉันไปเดินดูว่า ชอบสีไหนวะ ฉันบอกว่าชอบสีเนี่ย ที่อยู่ในโปรไฟล์ เสียอยู่เนาะ <coughs> ทีเนี้ยแกก็ไม่ได้ทำสัญญาซื้อขายกับเขาเด้ ฉันก็เออคงไม่ได้ก็กลับ แกก็จองโรงแรมวันเกิดฉันไปเที่ยวอิตาลี บ้านฉันอยู่ที่อิตาลี วันที่ 13 แต่แกบอกว่าไป 12 ด้วยว่ะ ไปฉลองวันที่ 13 กับวันที่ 10 แกก็บอกไป ก่อนจะไปอิตาลีเดี๋ยวจะพาไปเอาซื้อของขวัญ แกว่ากันนี่ ก็บอก โอ้ โอเค ได้อะไรเนาะ ก็นึกในใจอะ จริงๆ ก็ไม่อยากได้อะไรจากสามีหรอก แกก็ให้มาตลอดเนาะ ก็ขับรถ เอ๊ะ แต่ทางไปนี่มันทางไปดูรถปอร์เช่ ก็คิดอยู่ ฉันก็คิดอยู่จ้ะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ถาม ก็ไปถึง เข้าไปในศูนย์ พนักงานเขาออกมา เขาเปิดผ้าคลุม โอ้ย สีที่ฉันอยากได้ในโปรไฟล์ ซื้อ สามีไปจ่ายตังค์เรียบร้อยอะ คือรถเนี่ย มันส่งมาจากเยอรมัน ต้องรอใช่ไหม ตอนแรกอะที่ไปดูอะ สามีเขากะระยะ ส่งมาจากเยอรมันก็ถามเซลล์ คุยกับเซลล์ฉันก็ไม่ได้ ก็คุยทางอีเมลหรือโทรศัพท์ก็ไม่รู้ เซลล์ก็บอกใช้เวลาเท่านั้นเท่านี้ มันมาตรงเป๊ะเลย ก็พาไปรับวันที่ 10 รับมาเซลล์ก็บอกวิธีขับนู่นนี่นั่น ที่ 12 ไปอิตาลีอะ คือความรู้สึกปาฏิหาริย์มากอะ จริงๆ ปาฏิหาริย์สุดๆ ฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะได้อะ พูดเลย ถามว่า ใครขับ สามีขับอะจ้ะ แต่ว่าในความที่แบบเองศึกษา ฉันก็ไม่เคยขาดเรื่องทำสมาธิเลยจ้ะ ต้องทำให้ได้ เดี๋ยวฉันจะคุยต่อ คลิปต่อไป คลิปนี้หมดเวลาจ้ะ เพราะว่าเหมือนทุกครั้งอะ มันจะพักช่วง ถามว่ายาวเลยไม่ได้ แต่ว่าเวลาเองเรียนธรรมะเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดตัวเองนะจ๊ะ คือความซื่อสัตย์กับตัวเจ้าของ เหมือนพุทธเจ้าท่านสอน ต้องซื่อสัตย์ตัวเองให้ได้ก่อนถึงจะซื่อสัตย์กับคนอื่นได้ เวลาซื่อสัตย์เนี่ยไม่ได้ซื่อสัตย์เฉพาะคำพูด ความคิดได้ ความคิดกับคำพูดการกระทำต้องซื่อต้องตรงกันหมด พยายามไหม พยายาม ยากไหม ยาก แต่ว่าถ้าเองฝึกทำสมาธิหรืออานาปานสติบ่อยๆ เนี่ย จิตเขาจะเตือนเอง จิตเขาจะไปเองโดยธรรมชาติ อันนี้เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่สองคือเงินทองงานอะไรพวกเนี้ย มันจะมา เดี๋ยวฉันจะพูดให้ฟังในคลิปต่อไปด้วยจ้ะ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย